สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คลองสี่ปทุมธานีค่ะ กับโครงการ Pleno คลองสี่นะคะแล้วก็วงแหวนนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะต้องบอกเลยว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนพหลโยธิน หรือว่าทางด่วนโทเวค่ะคุณผู้ชม นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีแหล่งอำนวยความสะดวกเนี่ยรายล้อมเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ Market Village ค่ะ แล้วก็ Future Park รังสิตด้วย รวมไปถึงนะคะยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษานะ อย่างโรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิตด้วยนะคะ อีกทั้งค่ะยังอยู่ใกล้นะคะกับสถานที่ท่องเที่ยวอย่าง Dream World ด้วยค่ะ ด้านในโครงการนะคะก็มีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการผ่านเข้าออกค่ะด้วยระบบคีย์การ์ด ถนนโครงการก็กว้างขวางค่ะ พร้อมทั้งยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ มีทั้งสวนสาธารณะค่ะสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และคลับเฮาส์ด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสามหกสาม นะคะ ก็จะเป็นทาวน์โฮมค่ะ สองชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ พื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปด ตารางวานะคะ ด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้ สอง คันค่ะ จะตั้งอยู่บริเวณซอย หก ของโครงการนั่นเอง ส่วนด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เดินเข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีกระจกรายล้อมเลยค่ะ คุณผู้ชมทำให้สามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยมีสวนขนาดเล็กๆด้วยค่ะ แล้วก็พอเข้ามานะคะ ก็จะมีห้องโถง ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำได้เลยนะ เป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นค่ะ วางโซฟานะคะ ชั้นวางทีวี หรือว่าจะทำเป็นมุมอ่านหนังสือเนี่ยบริเวณใต้บันไดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลึกเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่อยู่ค่ะ สามารถจัดตั้งนะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ ห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน สามารถใช้อาบน้ำได้ด้วยค่ะ โซนพื้นที่หลังบ้านนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถต่อเติมได้นะ อาจจะต่อเติมหลังคานะคะ เพื่อทำเป็นโซนครัว หรือว่าพื้นที่ซักล้างค่ะ ชมบริเวณชั้นหนึ่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาไปชมชั้นสองกันค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ มีขนาดกว้างขวางเลยนะคะ ก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางได้เลยค่ะ เป็นเตียงนอนขนาด สามถึงห้า ฟุตนะคะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้ แล้วก็ยังมีโซนค่ะที่สามารถเนี่ยทำเป็น walk-in closet หรือว่าห้องแต่งตัวได้เลยนะคุณผู้ชมสำหรับห้องนี้นะคะก็จะมีกระจกค่ะหลายบานเลยทำให้สามารถรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ค่ะ และอีกสองห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ หรืออาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัวหรือห้องพระค่ะ และสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้นสองนะคะ จะอยู่กลางตัวบ้านเลย มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยัง Pleno รังสิตคลองสี่ วงแหวน เริ่มต้นที่หน้าโลตัสรังสิตนครนายกคลองสี่ ขับตรงไป แปดร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรังสิตนครนายก แปดสิบสาม จากนั้นขับตามทางไป สองจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานข้ามคลอง จากนั้นเลี้ยวขวา แล้วจุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และตอนนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งช่องทางใหม่ด้วยกับ TikTok ค่ะ กับแจมอยากมีบ้านนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเนยเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ